สารภาพคือไม่เคยดูอ่ะ <laughs> Click to continue
เอาตัวกลางเอาตัวกลางไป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 เป็นนรกที่เกียงไข่
เอ้ย
สร้างห้อง
เรามาเล่นยังไงวะ
ไม่รู
เฮ้ยกด control ล็อกกด
้
control ล็อก
แล้วก็จะไม่รู้อีกต่อไป
กด control เพื่อล็อกกด control เพื่อล็อก
ไม่มีใครรู้
มันต้องไปทางไหนวะ
เร็วพี่เร็ว
ทางไหนวะ
เร็วเร็ว
ก็อยู่ตรงกลางเนี่ย
มันอยู่วงอะมาวงสิ
วงไหนวะ
วงฟ้ากลางห้องจุดเริ่มเล่น
โอ้โหเยอะซะด้วย Hall of Fame ไม่น่าใช่
เรียบร้อยมีคนลงทางเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่น่า
ทางมาแล้ว
น่าจะมีคนไม่ใช่หลงคนเดียวนะน่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าเยอะนะแถวเนี้ย อันนี้เปล่าอันนี้เปล่าเขาต้อมไมเซอร์
ใช่ใช่ใช่
เขาต้อมไม้เราจะมาคอตอมเตะทำไม
อยู่ไหนวะเนี่ยต้นไม้ชั้นไหน
มาละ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 กัปตันซึบาสะมาละ
เออผมสิกัปตันคือภาษาคุณเป็นตัวอะไรคุณไปไกลๆเลย
<laughs> กูเอามิเนะอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวผิดเรื่องไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> จะเอาแก่กว่านั้นก็ไม่ดีมันดูแก่เกินไอ้สัตว์
เฮ้ย
จากสแลมดังเนี่ย
เออ เราเลือกห้องไม่ถูกเลยครับเลือกห้องเดียวเกินฟู
อันนี้ไม่น่าใช่ห้องอ่ะอันนี้แต่งตัวน่ะ
แล้วไปแต่งตัวทำไมวะ เออผมจะพูด
เชี่ย ability physical
เออจะเป็นเตะบอล เออไม่ได้มาแต่งตัว เข้าใจไหม อย่ามัวแต่หลงทาง จะล้างแบบแย่ไปทำไมวะเนี่ย
เชี่ยหน้าตากูโคตรเอาจริงๆนะเหมือนฆาตกรโรคจิตอะ <laughs> มาอยู่ทางไหนวะ
วิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอ
เหี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่โรงอาหารละโรงอาหารโรงอาหาร
ทีมป่ะ ตั้งค่าทีมป่าวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ไงเจอยังเจอยัง
นี่ไหนวะ ทีมชัวร์
วิ่งอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไหนทางไหนทางไหนดูหน้าดูหน้าอันดูหน้าดูหน้าพี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ดูหน้าดูหน้า ฆาตกรโรคจิต
แล้วอย่างเหี้ยเลยอ่ะ
คดีปีแมว
ไปแล้วไปทีมคนอื่น
อะไรก็สร้างก็จอย
ทีมเราอีกดีกว่า เราเล่นทีมสามพอเดี๋ยวมาตึงเกินไง
เอาก็จอยอะไหนอันอยู่ไหน
ไป
มาละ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 
ไปมา นี่
อยู่แดงดีกว่าอยู่แดงดีกว่า
นี่พี่
เดี๋ยวทำไมกูอยู่สองฝั่งวะ
สีขาวคืออะไรวะเนี่ย
มัน1-1กันไม่ได้เหรอ
หนึ่งหนึ่งเอามาดีหนึ่งหนึ่ง
เตะบอล1-1กันแล้วเราก็เลยไปเป็นกัน
เข้ามาเออ
1-1อยู่สี
เออย้ายไปเออ
แดงแรงสามเท่าสีแดงแรงสามเท่า
ไปเลยนะรีบเลยรีบเลยรีบเลยไป
อ่ะก็เลือกสีขาวดิ เออ
เออพร้อม
พร้อมมันมาเล่นยังไงอ่ะ
พร้อม
มันเล่นยังไงอ่ะ
มันเริ่มยังไงอ่ะ
มันเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ยน้ำอยู่บนหัว
แล้วมาเล่นยังไง
อ่ะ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 
คำถามคือเรามาเล่นเนี่ยเราเล่นเป็นไหมเนี่ย
เราจะเป็นได้เลยนะคุณบอลอาจารย์
เดี๋ยวใช้สแตนต่อย
เดี๋ยวเจอเตะที เสาโกหักทำไงอ่ะ
คุณนะนี่ดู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 ด้วยดูด้วย
ยีดยีด
อย่าดูหน้านะดูแค่ผมพอ
มันก็ไม่ได้ตึงหรอกนะจริง
แล้วไงวะ
ไงต่อวะ อ๋อ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วอาคามาแต่ปากซอย
แล้วเราเลี้ยงบอลยังไงอะ เลี้ยงบอลยังไงวะ
มันก็ไงเลี้ยงบอลวะ
เฮ้ยไม่ต้องเลี้ยงละไม่เลี้ยงละ
เลี้ยงบอลยังไงอ่ะ
ไม่เลี้ยงละเตะบอล
ไอ้เหี้ยที่ประตูหมู
เฮ้ย นี่
ไม่เลี้ยงบอลยังไง
แล้วประตูเพิ่งมา แล้วภาษีกูว่าถ้ากูเตะไป เอ้ยไม่
เออ มันเตะยังไงวะ
ก็คลิกขวารู้แต่คลิกขวารู้แต่คลิกขวา เฮ้ยเฮ้ย
เออประตูสวยไปเลยลูกพ่อ
ประตูเอ้ยประตู
เอาไป
สไลด์ใส่คน
อือ
เฮ้ย
อือ
อะ ขาหัก เฮ้ยเฮ้ย
เออวิ่งวิ่งไปดิวิ่งเออ
เฮ้ย ขาหักอย่างเงี้ย เออมันเตะเลย มันเตะ
เออ
เตะได้เตะเลย อ่ะเตะอ
เออ ไม่เหลียวอ่ะ
อกเส้นขาว เอาเหี้ยมันเตะได้ไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่ คลิกขวาอย่างเดียวรู้อย่างเดียวคือคลิกขวาคลิกขวาอย่างเดียว
ต้องยิงกว่าโรเตอร์ประตูน้ำ
เออ ประตูมันรับหรือว่าอันเตะออกเมื่อกี้
อย่าเป็นเลยนะกล้วยบอลล่าเป็นแบบ
เอ้ยนี่อาจจะออก
น้ำตาลอะ
ลืมพอลืม
มึงบอลเด็กประถมเล่นไอ้เหี้ย
เหี้ย อันดูนี่
เออสไลด์ได้อู
กดคิวอะ
เตะเองเตะแหวง
กดคิว เตะขาหัก เตะขาหัก
มึงมาบอลขาอ่อนเลย ไปดู ไม่ได้ดี
เฮ้ยมาแล้ว ขา ขาหัก
มึงลงได้ไงวะ
เอ้ยนี่เอ้ยอุตส่าห์เลี้ยง เอาเอ้ย
ไปดู ไปเลยลูกพ่อไป
อย่าเพิ่งไป
เลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเดี๋ยววะ เอ้ย
ไป
โอ้ย
กูไม่มีสมาธิเลย ไป
เฮ้ยเอ้ยเตะเอออ้าวเตะไปไหนวะ
ไป
อ้าว เตะไปกูทำไมวะนี่โชว์ skill เดินก็พอแล้วเฮียเหนื่อย
นี่ลูกพ่อกลับมาก่อนก็มาดู
เขาโก้ เขาโก้ เฮ้ย เอามา
ไปเลย
เตะนี่เอ้ยนี่นี่นี่
อะไรมา
นี่นี่
นี่นี่ นี่ อะไรมาเอ้า
นี่มันก็คลิกซ้ายได้คลิกซ้ายได้โด นี่เลี้ยงคลิกซ้าย stamina หมด
เอ้ย
stamina หมดเลย นี่อ่ะ
สุดยอดรู้ว่า
อ่ะ
มึงเตะไปไหน
คุณเดินไล่เหี้ย
อุ้ย
เออวิ่งไปเลย
ได้วิ่งเนาะวิ่งได้วิ่ง
เฮ้ย ability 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 นี่กด
เออ โอ้ย
นี่กดตัว G กดตัว G อ่ะ แล้วไงอ่ะคำถามคือแล้วไงอ่ะ
มัน
มันทำให้กูเตะแรงขึ้นเหรอ
มันมีไฟก็ได้รู้ว่าเราลอยไอ้ร้อน มัน
เฮ้ยโอ้ย ขา
ช้างหลังไปเลย
เออมันชาร์จได้ดิว่ะ เอากูเดินเนี่ยแหละกูเดินเนี่ยแหละวิ่งไม่ได้เฮ้ย
หยุด หยุด
ย่าเฮ้ยโอ้ย
หยุดจ้า
ย่าเฮ้ย
ไม่ใช่เลย
ย่าเฮ้ย
ไปเลย
แล้วเมื่อไหร่ไฟที่ตัวกูจะหมดวะ
เออ มีความวิ่งตามตูดมีความวิ่งตามตูด
นี่ต้องเตะออกเตะให้ออกต่อเตะให้ออกเตะให้ออกนี่
อย่าเฮ้ย ต้องใจเอ้า มุมนี่จาน มุมนี่แต่มุมอ่ะจาน
เดี๋ยวไม่มีมุมไม่มีมุมที่ไม่มีมุมจำไว้ นี่สไลด์ดูสไลด์ ดูนี่ ดูขาเดียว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  ขาเดียว
สวนเราต้องสวนจังหวะนี้ต้องสวนจังหวะนี้ต้องสวน
โอ้ย ส่วนกูเสียบเลยเสียบเตะอ่ะ
สวน
เออดีมากดีมากน้อง เออหมดก๊อกแล้ว
ประตูแม่งเหนียวจังวะ
เหนียวทั้งสองฝั่งเลยไอ้เหี้ย
มันจะต้องสวนอะไรอะ
ขาหัก
อ่ะ
ชนะตอนที่มันไม่มีประตูประตูยังไม่เกิดก็เลยชนะ ถ้าไม่บอกเลยถ้าประตูเกิดนะไม่มีใครจริงเข้าหรอกไอ้เหี้ยกูพูดเลย
อย่าเล่นเลยเกมย้อน
ฟุตบอลคนพิการนี่เหี้ย
เอา
เบียร์เปลี่ยน